อาลาล่าอาลาล่า อาลาล่าคะ
ใครเนี่ย
ลาล่านูเทลล่า เอานูเทลล่ามาเที่ยวนะ เที่ยวปะ
นูเทลล่า
นูเทลล่า สุดหล่อ อันนี้มาตั้งแต่ตอนน้อยๆตัวน้อยๆนะ นะโตเป็นหนุ่มแล้วขันแล้วไป เขาจะไปอยู่คู่กับตัวนู้นคือขางเขาที่ก้นเขายังกระดอกบัว
เปิดกล่องข้าว
เอามากินนี่ลูกลาล่ามา ล่าเข้ามา ล่า <laughs> ลาล่าไม่เข้าออกเลย ออกเลย ลาล่าออกเลย ไปดูน้องจิ๋วไหมน้องจิ๋ว แนะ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 มานี่ลูก ล่า
ไปเข้ากรงเลยเข้ากรงเลย
ไม่เอาไม่เอา
เข้ากรงเลยตีกัน
อย่า อย่า เจ็ดกุมาร เจ็ดกุมารของแม่อืมดูสิสนุกสนานกันใหญ่เลยเจ็ดกุมาร
เจ็ดกุมารนี่
เจ็ดกุมารสนุกมาก ไว้ชัก Are you ready?
มา นี่โตแล้วนะนี่โตแล้วนะ
โตแล้วค่ะ อันนี้มารอบเดียวกัน คอกสอง อันนี้คอกหนึ่งอันนี้คอกสาม จิ มีไข่ด้วยนะคะ มูจิกำลังออกไข่อ่ะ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 
ไหนดูสิ อะไร
นี่นี่ของมูจิไข่มูจิ ไข่ของตัวสีขาวมูจิออกแล้วสองฟอง เดี๋ยวโดนแมวแมว คาราเมล คาราเมล แม่บอกแล้ว เขาเปิดกรงให้หน่อยครับ เข้าเลยค่ะ อ่ะ เข้าเข้า เข้ากลุ่มเข้ากลุ่ม ไป ตูดเป็นดอกบัวเลย <laughs> ดื้อนะ มูจิมูจิ มูจิ มูจิ จิกตรงนี้ไม่ได้ค่ะเจ็บค่ะเจ็บนะคะ เจ็บค่ะ มูจิมูจิ มีไส้เดือนน้อยมีไส้เดือนน้อย